สบายดีพี่น้องป้อนข้าวหลานเด้อพี่น้องเด้อ เอามั่มลูกมั่ม มั่ม เออ อืมเพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นก็ไข่ติ๊บเลยได้ คันเพิ่นไข่ติ๊บแม่นเพิ่นอยากข้าว กินลูกกิน ข้าวกับไข่ต้มไข่ต้ม ใส่แม็กกี้ป้อน ติ๊บข้าวก็ใส่งามขาเลย เอาเอา มัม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  มัมลูกมัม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 
นี่
เออเอาลูกอ่ะ
นี่
เร็ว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 แม่ปวดแขนเนี่ยเดี๋ยวไปเอา
นี่
กับกิ๊บกับกิ๊บกับกิ๊บ อ้ำ กินกินอยู่ อยากกินอยู่ได้ ก่อนเข้าร้านพี่น้อง สามคำส้มเซยส้มเซยส้มเซย ส้มเซยใส่สนะ ท่านเพิ่นอยากนะเพิ่นกุ้มใครติบเข่าเลยนะ กินสามคำแล้วเดินมาเศร้าบ่พาให้กินนมต้องให้กินเข่าก่อน บัดเพิ่นจากนอนต้องให้กินนมนะ ต้องลดนมนะมันใหญ่เลย ตานมได้แล้วสำนี่นะคนกำลังกินเข่า นะ ครับกิ๊บ อ่ะพอมันไปใช้พอไปใช้พอกับมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย ให้กินข้าวก่อน ด้านพอหลักนี้ป้านี่ สี่คำ มานั่งในนี่ก่อนนะ ให้กินข้าวก่อนมันสิแลน้ำก้นนะ ให้ลูกกินข้าวก่อนนี่ แม่เพิ่นไปตลาดกับนางขิง ไปซื้อผักหอมซื้อผักกินกับลาบ สิเฮ็ดลาบไก่สู่แม่กินมื้อนี้แม่จมจะกินลาบไก่ เลยให้กะหน้าจับไก่เมื่อวานนี่ กินตาบ เอาเลี้ยงเขาก็ไว้กินในในในครอบครัวเฮือนซ่านเขาเดี๋ยวเนาะสุกเสริญมาก็กิน ลงแต่ตลาดลงแต่ตลาดก็บ่ไหว มีเป็ดมีไก่ก็หาเป็ดขาไก่กินเนาะพี่น้องเสียได้ได อ้ำหาคำ เก่งไรเก่งไรบอกไอ้เก่งไร ชีวิตการไปอยู่ครอบครัวมีหยังกะให้นี่ไก่เลี้ยงเพิ่นว่า มีเป็ดมีไก่เลี้ยงก็สำบายญาติพี่น้องมากกะ ก็ได้ขารับต้อนอันนี้แหละความหับต้อนหับต้อนแขกคนหมู่คู่เนาะ เพราะว่าพี่น้องว่าเพื่อนมิตรสหายมาเยี่ยมมายามกัน โอ้ยมีหยังเฮ้ยกินหยังเฮ้ยมื้อนี้ต้มไก่เฮ้ยลาบไก่เฮ้ย กินเป็ดบ่เฮ้ย โอ้ยเพิ่นจะยกกินเองปัดมือแม่ออก เนี่ยนั่นดอกภาษาบ้านๆเฮาเนาะ เฮา อ้ำโอ้ยจับมือใส่ซ้ำใส่ซ้ำใส่ซ้ำใส่ เก่งไรเก่งไร หกคำแล้วหกคำแล้วเพิ่งสิหอดสิบคำบ่ หกคำเลยเด้อร้านข่อยกินข้าว ป้อนข้าวร้าน ป้อนข้าวตาเมก ป้อนข้าวตาเมกแม่นไปตลาด บ่มาลินน้ำเอื้อยเลยนะ เออ เออเออมาลินน้ำเอื้อยแน่ <laughs> อืม หกคำแล้วเด้อ อ่ำ เจ็ดคำมาซ้ำเซยซ้ำเซย ซ้ำเซยซ้ำเซย อาตีน้อยอันนี้ฮะ อาตีน้อยได้อันนี้ได้อืม อาตีน้อยจะลงมาเกิดน้ำคนลาวบ่ฮะจะอยู่ประเทศจีน จะเป็นคนจีนบ่เป็นจีนน้อยบ่ เป็นอาตีน้อย ลงโคก อยู่เมืองจีนมันคนหลายแหละเขาจะเกิดน้ำนะมาเกิดอยู่ประเทศลาวเนาะ <laughs> คนละเมืองลาวมันบ่หลาย <laughs> มาเกิดอยู่ลาว อ้าว แปดนี่เออ
อืม
แปดคำเว้ยเก่งอหลีป้า บ่าวน้อยจะมาสิมาก็เลยบ่ได้มาเงียบเลยลูกชายหล่าข่อย คือสิแม่นค่าเวียกจังบ่ได้มา
อืม
ค่าเวียกขายเครื่องขายของซอยเอื้อยแหละ ก็เลยบ่ได้มาซ้ำว่าว่าสองสามมื้อเด้ออีแม่เฮาสิมื้อ บ่ได้มาเลยลูกชายหล่าข่อย
อืม
ลูกชายค่าเวียกมันบ่มีผู้ขายเครื่องซอยเด้ ผู้เอื้อยก็หาคนนั่นอยากได้คนอยู่ไปเฮ็ดงานบ้านหั่นให้เดือนหนึ่งตัวได้ล้านห้า กินอยู่นำทุกอย่างอยู่นำหมดแฟบสบอกสบู่ของใส่ของซอย อยู่นำหมดว่าซั่นซะ อืมคนจะได้คนไปอยู่นำสองคนเดี๋ยวนี้นะ เอื้อยหนูป้าหนูเจ้านะ เราให้เดือนหนึ่งล้านห้า ของใส่ของซอยเป็นแป้งเป็นสบอกสบู่เครื่องแต่งนอกแต่งหน้าให้เอาในห้างเราเลย อยู่ในหันมดว่าซั่นซะเสื้อผ้าหน้าแพร นุ่งถือน้ำเพิ่นมดล้านหาน่ะกินอยู่นะหัน มันก็หาคนงานยากได้พี่น้องเอ้ย มันต้องคนบ้านนอกคนคนในเมืองนะเขาบ่มาเฮ็ดดอก คนบ้านนอกบ่มีหมองไปบ่มีหมองเฮ็ดน่ะ เขามาอยู่แบบนั้นนะ บ้านนอกบ้านนานะ เดี๋ยวจะได้คนซื่อสัตย์คนบ่ตีนสั่นมือยาว มันบ่มีลูกหลานเองกับมันบ่มีจักสิเฮ็ดได้ใด ไปกะเวียก ไปไทยไปเวียง คันลูกหลานก็ได้บ่มีผู้อยู่บ้าน ลูกหลานทางแม่หมอนก็ได้ ตอนแรกก็ไปไทยแล้วก็ไปเวียงแหน่เฮ็ดเวียกอยู่เวียงแหน่ อยู่เวียงก็เงินดีดอกมันเมืองใหญ่ แล้วก็หาคนงานยาก
เบิดแล้วนั่น
อ้ำอิ่มเท่าไรนะแม่น่ะ เก้า
อืมอืมบัดนี้เก้า
เก้านี่บ่หรือสิบนี่
เก้านี้
เก้าตัวนี้เนาะ อ้าจะเก่งอีหลี อ้าจะ เก่งอีหลีเก้าคำแล้วเด้อบักอ้ายกินข้าวเก้าคำแล้วเด้อ อ้าวนี่อ้าวอ้าวนี่ อ้าวไข่ขาวนี่ อ้าวไข่ขาว กับจิ๊บ กับจิ๊บ อ่ำเออเอ้ย
นี่ฮมอนจะลองจ้ำและยืนให้น้องมันดูสิเข้าเข้าปากเองบ่
ฮะ
ว่าจ้ำและยืนให้น้อง
จ้ามายืนให้บ่ให้เพิ่นเอาเองเข้าปากเพิ่นเองเนาะเอา
อืม อืมแต่ลองว่า
เออเอาเอาเข้าปากเอง เอาเบิ้งจับเอา เอาเข้าปากเองได้เอา บ่ได้อยากให้ก็ก็
<laughs>
บ่จับเองได้
อืมยื่นมือมา
อยากให้ป้อน
อืม
สิบคำเด้อ
สิบแล้ว
สิบคำเลย เก่งเก่งนี่ตื่นมาต้องป้อนข้าวน้องแบบนี้บ่ต้องเอานมให้น้องกินน้องใหญ่เลย
ไอ้คิงไอ้คิงหมักเอาให้
ป้อนนมห้ามให้กินนมยามมื้อเช้าเด็ดขาดนะ ต้องให้กิน
ไอ้คิงโลหมักเอาให้เวลาน้องให้
บ่บ่ให้กินน้องแม่นสิน้องให้แล้วนมให้กินบ่ มันกินข้าวนี่กุ้มไข่ติบข้าวเองเลยกินข้าวนี่
อืม
ป้อนกินเลยนี่ ป้อนสิบคำหรือสิบเอ็ดคำนี่ได้บาทนี่
อืม
อ่าโตเอาจับใส่ปากเอวเอาน้ำมาเตรียมน้ำมาเลยยกไปก่อนนั่นน่ะ
อืม อืม
น้ำลูกอ่ะ
บ่สนใจแล้วบัดนี้
เอานี่ กับจิ๊บกับ
แม่เอ้ย แม่แม่
เอาคือบ่กินน้ำสิเฮ็ดอีหยังแหละนี่บ่บ่ลิ้นอันนี้บ่ลิ้นปากกา
สนใจ
เอากินนี่
<coughs>
ว้าว
ดินน้ำ บ่กินน้ำ
แล้วก็เป็นแนวนี่บ่ายว้าวเอา เอา
ข่อยบ่กินแม่กว่า
เอา
สิบเอ็ดคำแล้วพ่อว่ะอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วบ่จัก
อืม บี้
เอา เอาอิ่มแล้วพี่น้องคลิปนี้กระป้อนเข่าตะเมกน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
โอเคบาย